สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ บ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บครับ
จ้า
ครับ มื้อนี้บ่าวเบี้ยวก็ได้เนื้อเนาะครับเนาะ มา
จ้า
ให้แม่เฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่กินครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้ก็ได้เนื้อมาครับ
เนื้อมาให้แม่ลาบให้กินว่าซั่น เฮ็ดลาบเฮ็ดลวกนำบ่บ่าวเบี้ยว
ครับ
เฮ็ดลาบจักหน่อยเนาะ
ครับ โอ้
จ้า ซอยลวกก่อนเนาะ
ซอยลวก จุแจ่วเพียนเพียครับพี่น้อง
กัน
อันนี้เป็นเนื้อหยังเนาะเนี่ยแม่
อันนี้สงสัยว่าอันว่าแม่พาย
บ่าวเบี้ยวไปซื้อ บอกว่าเอาเนื้อไปพอยครับ เอาไป
แม่พายว่าวันนี้แหละเนี่ย อันนี้
นี่ครับ เรานี่ก็ได้เมนูแซ่บๆมาให้แม่ฮู้เฮ็ด
จ้า
สู่พี่น้องนะครับ
คิดอยากว่าซั่นบ่าวเบี้ยว
โอ้ บ่ได้กินตลอดเลยเนาะแม่เนาะ เนื้อก็ได้ จ้า บ่ค่อยได้กินนะบ่าวเบี้ยวก็ได้
นี่ติด อันนี้ อันนี้ติดมัน
เนื้อก็อยากแพงแน่นะครับ สมัยนี้
เนื้อแพงแน่
100 200 นี่ได้หน่อยเดียวนะครับ
<laughs> อันนี้จักร้อยนะบ่าวเบี้ยว
นี่บ่าวเบี้ยวมีเงินอยู่ 200 ครับ ซื้อมา 200 นะครับเนาะ นี่ครับ ว่ามาเฮ็ดกินกับพ่อกับแม่กัน
ให้แม่เฮ็ดสู่กินเนี่ย
พอดีกินนะครับ 200 ก็ได้
แม่เฮ็ดสู่กินน่ะแซ่บรสแม่นบ่
แซ่บรสครับ
<laughs>
กินอยู่บ้านสวนนี่แหละครับพี่น้อง
เนี่ยติดมันมันสิแซ่บ
เดี๋ยวให้แม่ซอยเนื้อก่อนนะครับ
จ้า
ครับ อันนี้ครับ แม่ก็ซอยเนื้อแล้วแล้วนะครับเนาะ
จ้า แต่งแจ่วก่อนจ้า
แจ่วเพียครับ อันนี้เพียเขาก็จะเอาไปคั่ว อันเอาไปอุ่นก่อนนะครับเนาะ
จ้า
อุ่นแล้วเขาก็ตองเอานะครับเนาะ ตองเอาน้ำมัน
แม่ว่าใส่ดี ขมดีอยู่ บ่ได้ใส่ดอก ขมละ
เมนูแซ่บๆครับมื้อนี้ ซอยเนื้อลวกเนาะครับเนาะ กับแจ่วเพียขมๆครับ
จ้า
ข้าวคั่วหลายๆ พริกหลายๆครับพี่น้อง ค่อยแซ่บ อันนี้ผงนัวครับบัดนี้ ครับพี่น้อง กินมาแล้วครับ กินข้าวคั่ว ข้าวคั่ว พริก
จ้า พริกสด จ้า กลับเอาพริกสด ใส่จักหน่อยแล้วถ้ากลับเอา
แซ่บนะครับพี่น้อง เรียบร้อย เห็นบ่เนี่ยแม่
จ้า
นี่ครับ แจ่วเพียเขาก็ได้
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ครับ ผักก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ผักเขาก็ได้ เดี๋ยวรวนเนื้อบัดนี้ครับ
วันนี้ล้วนบ่มันเนี่ยป้า
จ้า ล้วนเอาจ้าคันเฮาลวกมันสิบ่นั่นแหล้วใส่น้ำปลากับผงชูรสน้อยนึงแล้วจ้าตอนคั่ว
ครับ ถ้าลวกน้ำออก
จ้า
ความนัวออกไปน้ำบ่ป้า
จ้า แม่น
ครับ
เอาคั่วเอาค่อยแซ่บ
ก็สิ
ล้วนเอา
น้ำนัวก็อยู่ในหั่นเนาะป้าเนาะ
แม่น มาแล้วจ้ากินข้าวกับขัวเนื้อกันมันบ่าวเบี้ยวซื้อเนื้อมาสู่แม่กิน เฮ็ดให้กินแน่ว่าซั่นเพิ่นเฮ็ดบ่แซ่บติเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่แซ่บติ
รวนเนื้อก็เนาะครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาครับพี่น้อง
มาเด้อจ้า
มากินข้าวกินน้ำกันเนาะครับ
เช้านำกันจ้า
โอ้มื้อนี้
ลาบเนื้อจ้า
เมนูเฮ็ดมันแม่ฮู้มันเฮ็ดเมนูแซ่บๆ
เฮ็ดลาบ ต้มจ้า
พี่น้องครับ
นี่ลวกจ้ามาเด้อจ้า
ลวกเนื้อเนาะครับ
จ้าผักหลายๆมีเบิด
โอ้ผักเขาก็จะมีนะครับ อันนี้เป็นผักอัน
ผักกระเดา
ผักกระเดานะครับเนาะเป็นยาพร้อมครับพี่น้อง
อันนี้ผักบักตูมซาอูจ้า
โอ้ผักนอกคุณต้นไหนแม่
จ้า
ผักนอกผักนอก
เอา
ตุ่มซาอู
มาเด้อจ้า
มีสายบัวพร้อมนะครับเนาะ
จ้า
เปิดออกครับ
มาครับผักเต็มจาน
จ้าเออเปิดออกละ
ครับเนาะ
ย้อนฮ้อนครับ
มาเด้อจ้า
ขอเป็นบ่าวเบี้ยวกับพันซักต้องครับ
บ่ได้กินข้าวซุ่มกันหลายมื้อ
เอาเดี๋ยวเป็นแก้วบ่
อยากเวียกอยากงาน
อ่ะอยู่ใส่เลย
ยื้อเอาเลยจ้า
พันนี่เสีย
ลมพัดวีๆครับเย็นดีครับนะครับพร้อมกัน
มาจ้า
ผักกระเดานี่เป็นยาพร้อมที่พ่อ
เป็นยา
ตัวหันว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาเลยยาด้วย
มันพาวางกันมันพาเนาะ ครับครับผมน
จังไงเนาะแต่ง
ำครับ
จังยิ้มนะจังไง
น้องอิ่มกับอันผักน้ำกันนะครับอิ่มทั้งบ้าอิ่มมา
บัวครับ
บัวมาเด้อจ้า
ครับพี่น้อง
แซ่บจ้า กินไปกินมาลืมจำบ่ขมจำเตี้ย
กระดอกสด
กินเรื่อยๆอะ
ทนไม่ค่อยเป็นยา
อะไรแล้วบ่ขมจำ
แต่ก่อนนั่นไปเผาก่อนเนาะบัดนี้อั่น เพราะว่ากินนั่นสดๆนี่จะดีกว่าเนาะครับ มันเฮาไปเผามันไหม้นั่นเพิ่นเนาะครับเนาะ
บ่กินสด
ลางเทื่อมีอั่น เศษไหม้ ใบไม้เวลามันไหม้แล้วมันก็สิเป็น
มะเร็ง
สารสะสมเนาะ
หยาบไปเบิ่ง
ตอนนี้แซ่บๆนี่ ใบตูมมัน
หอมเลยจ้ะ
ใบตูมนอกนะครับพี่น้อง
มันหอม
ใบตูมซาอุซะแม่ว่า
ตุ่มซาอุ
ซาอุ และเป็นใบตูมนอกนะครับ
พระเอิ้นตุ่มซาอุ
มาทางคุณอีหลีบอกว่าแม่แม่นบ่
เอามา เอิ้นเขาเอิ้น
พระเอิญมากก็ได้เอิ้นแล้วเพิ่นเนาะแม่เนาะ
เพราะมันก็สองต้นก็ฝาดสองต้นก็ต้น
สม
แต่ต้นนี้แซ่บนี่ หอม
หอมดีจ้ะ
กินมัน
มันป่นมาเหรอครับ
เนื้อแซ่บๆครับพี่น้อง เนื้อติดมันหน่อยนึงนะครับเนาะ
เนี่ยค่อยดี
คุยนะครับ
น้ำเย็นกิน น้ำเย็นดีน้ำเศร้า น้ำล้างเปิดทุกทางมัน
คุยลาบกันพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง
มาโดนค่อยกินเท่านั้นก่อน ครับ โดนค่อยกินเท่านั้นจ้ะ
มีครบเลยครับ ต้ม ลาบ
ลาบ
<laughs> ซอย จุนะครับเนาะ
ลวก
ครับซอยลวก
ซอยจุ
เนื้อซอยลวก
ซอยจุนี่สิซอยเลย
ซอยดิบหน่อยนะ
แม่น ซอยจุซอยดิบ
นี่ซอยลวก นี่ครับเนื้อต้องติดมันหน่อยนึง นี่แซ่บ
ลูกโดดเดี๋ยวป่ะลุง
อืม ง่ายแบบครับ
อืม
ฮะ
อืม
ลูกโดดแต่แซ่บนะ
โดดคำละหน่วยเลยนะพี่น้อง
<laughs> เห็นมันพริกเป็นแต่แซ่บนี่อีก
แซ่บเอง
แกงให้ไหนแกง มาแล้วจ้ามันจะแซ่บๆป่นก็แซ่บแล้ว บัวห้องมันเกิดมันเนาะ
มาเบล
ห้องมันเกิดเนาะ
เขามามีหนามบ้านเกิดแล้ว หนามบ้านมาก
ไม่งามจริง ไม่งาม
จับอ่ะบะเบียวพริกจากสวนได้ไหม
สุดยอดใช่ปะ พริกพันตัก กัดเข้าไปนี่กินมันขึ้นเลยนะ
ให้กินโดน
กินเผ็ดเพิ่นน่ะ
สุดแล้ว
โอ้เผ็ดดีครับ
พริกเอา เก็บจากสวนสดแล้วครับพี่น้อง ทานสาผมปลูกไว้หลาย สวนมันครับ
มันก็อันแนวปลอดสารพิษเนาะลุงเนาะผักก็ธรรมชาติ ผักก็ธรรมชาติพริกก็ปลูกธรรมชาติ
ปลูกไปกินนะครับพี่น้องแล้วกินเขาก็เก็บไปขายน้ำนะครับในบ้าน
เฮาเนาะ นั่น เห็นบางหันมันมี เอาดินมาใส่ได้เนาะ มันบ่คุมมันบ่หึม ปลูกได้
ย้ำเขาแล้วป่ะ
แม่น
เอาลงบ้าน ซื้อดินมาถม
เนาะ
กินยังไงอยู่นะครับบรรยากาศก็ดี ลมพัดดี
ลมเย็นดีจ้ะมัน
แต่เมื่อวานเนาะแม่เนาะเอาคัก
เอาละ
เอา
เอาละ
ยังมาเห็ดพวกบ่อีกบ่
เอามันเห็ดปวกเนาะ เอา จับแล้ว
อยากกินเลยครับ จับนะครับพี่น้องมาแล้วครับ ครับบ่าวเบี้ยว
เรา
พ่อแม่นะครับ
ดึกไปดึกมันครับพี่น้อง
มันไปยกมัน
เดี๋ยวไปจะมาคุ้มกันนิดนึงครับพี่น้อง
พอแล้วบ่าวเบี้ยว คือพาพี่น้องหาเลาะเบิ่งเห็ดนะครับ
เดี๋ยวก็พานสักคนก็จะไป เลาะเบิ่งเห็ดปวกครับพี่น้อง
พ่อจะไปเลี้ยงวัวครับ
กัดแล้วเด้อบักแตงหน่อย
นี่ครับ ต้มเครื่องในนะครับเนาะ มีหมดเลย
หลายคนแซ่บ หลายคนบ่ปานใดเด้อ
คักครับ เนื้อติดมันหน่อยนึงนะครับเนาะ คันเนื้อลวก
ติดมันติดเอ็นหน่อยนึงแซ่บแล้ว ก้าง ก้าง
ก้างดีนะยาย
มันเบิ่งดีแล้วก็ยังมัน
ป่นบ่แม่
ป่น ป่นปลา
ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง
กลับมาพ่อ เราขออนุญาตนั่งแล้วครับ
จ้า แซ่บแซ่บ
สะเดาดิบขมลำดีเนาะ
ขมลำดี อันนี้เพิ่นว่าเป็นยานะแฮง ปรากฏว่าบ่ขมไป เพิ่นว่ามัน มันอยู่ซั่น
ละลายแล้วบ่ยายคือ
ลุงสีอ่อน
สีอ่อน
แซ่บเนาะครับเนาะ ผมนะ
เขาเต็มแล้ว
งบงิบงบงิบอยู่แล้วครับพี่น้อง เงียบกริบเลย บ่าวเบี้ยวก็งัดเอายัดเอาครับ ยัดนี่กินแล้วเนี่ยนะครับเนาะ ข้าวเหนียวบกไปเลยแน่นๆ สดๆ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องเท่านี้ก่อนนะครับ มื้อนี้ก็เอาแนวอยู่แนวกินมาฝากพี่น้องนะครับ
จ้า
เนื้อมาให้แม่ฮู้เฮ็ดเมนูแซ่บๆ สู่กินนะครับ มื้อนี้ก็เลย สุดยอดอีหลีครับผม แซ่บหลาย บ่ว่าสิเป็นลาบหรือว่าเป็นซอยจุ๊นะครับเนาะ
จ้ะ
เนี่ย ซอยลวก ต้มเฮากันครับ ซอยลวกนะครับเนาะ โอ้ บ่าวเบี้ยวนี่มีแต่ซอยจุ๊ ซอยจุ๊อยู่ มื้อใดบ่ยันได้ซอยจุ๊อีหลีอยู่เลยครับพี่น้อง
อันซอยจุ๊กับซอยคาเคียง
ครับ จุ เอาละครับ จังใดครับ ฝากไว้นำนะครับเนาะ ฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับ
จ้า
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวด้วยนะครับ
สาวลูกชายจ้า
ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเบี้ยวก็จะลาเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
แซ่บบ่